อุบัติเหตุร้ายแรงจากรถทัวร์เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง แต่ละครั้งมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เมื่อสังคมตั้งคำถามถึงการดำเนินคดีกับบริษัทรถทัวร์เหล่านี้ หลายครั้งที่ภาครัฐเอาจริงเอาจัง ถึงขั้นสั่งปิดบริษัทรถทัวร์ก็มี อย่างเช่นกรณีการเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทวีระพันทัวร์แอนด์ทราเวล ที่รถบัสประสบอุบัติเหตุตกเหวดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่ เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนมีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ ราย
ตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบกได้ให้อำนาจ นายทะเบียนนะครับก็คือขนส่งจังหวัดสามารถลงโทษขั้นสูงสุดได้ถึงการเพิกถอนใบอนุญาตขับรถ ซึ่ง ผมเองในฐานะที่เป็นนายทะเบียนประจำจังหวัดก็ได้ ลงนาม
จากการสืบค้นยังพบอุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นจากรถทัวร์ของบริษัทแห่งนี้เพิ่มเติม โดยวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ห้าหก เกิดเหตุรถทัวร์คณะกฐินของชมรมผู้สูงอายุ ตำบลชมพู อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ตกเหวลึกกว่า สามสิบ เมตรในจังหวัดลำปาง ทำให้มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม ราย บาดเจ็บรวม สิบเก้า ราย วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกิดเหตุชนรถกระบะพลิกคว่ำบนถนนสายเชียงรายเชียงใหม่ บริเวณบ้านโป่งปูเฟือง มีผู้เสียชีวิต สอง ราย นักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียได้รับบาดเจ็บกว่า ยี่สิบ คน ล่าสุดคืออุบัติเหตุปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน ที่มีผู้เสียชีวิตถึง สิบสี่ ราย ทีมข่าวนิวทีวีได้ตรวจสอบหลังการสั่งปิดบริษัทวีรพันธ์ทัวร์แอนด์ทราเวล พบว่ามีกิจการบริษัทใหม่ขึ้นมา ชื่อว่าบริษัทบิ๊กแคทกรุ๊ปจำกัด ตั้งอยู่ในสถานที่เดียวกัน คือเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ซอย แปด ถนนธนุพงศ์ ตำบลหนองป่าครั่ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และมีรถทัวร์จอดอยู่ สาม คัน จึงสอบถามข้อเท็จจริงเรื่องนี้จากขนส่งจังหวัด
หลังจากเพิกถอนใบอนุญาตประกอบการส่วนรถโดยสาร ในบัญชีประกอบการนะครับผู้ประกอบการก็ได้มีการจำหน่ายจ่ายโอนขายกิจการไปเลยนะครับให้กับผู้ประกอบการรายอื่นไปหมดแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ได้มีการมาตั้ง บริษัททัวร์ขึ้นมาใหม่โดยให้บริษัททัวร์ใหม่ เป็นนอมินีอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับในขณะนี้ยังไม่ได้มามีการมายื่นขอประกอบการแต่ประการใดครับขอตรวจสอบก่อนนะครับว่าถ้าหากเขาขายกิจการให้คนอื่นนะฮะมันก็คง คงต้องเป็นเรื่องที่ถ้ากฎหมายมันเปิดช่องให้เขาทำได้นะฮะเขา เขาเขาสามารถที่จะขายกิจการให้คนอื่น และคนอื่นบริหารเนี่ยถ้าเขาทำได้มันก็คงไปห้ามไม่ได้แต่ไงก็ตามนะถ้าเป็นรถในบัญชีเขาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยดูจากสภาพรถเขา เสียหายเยอะเงี้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะนำเอารถมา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 เดินรถใหม่นะฮะส่วนการที่มีบริษัทคนเอ่อรถทัวร์อื่นไปจอดนะฮะที่ที่บริษัทอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้พ่นตาบริษัทวีรพันธ์อย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นเรื่องของประชาชนทั่วไปที่เขามีสิทธิ์ที่จะเอารถไปจอดที่ไหนก็ได้คงคงจะห้ามไม่ได้
ขณะเดียวกัน นิวทีวียังได้รับการร้องเรียนจากเหยื่อของบริษัทวีรพันธ์ทัวร์แอนด์ทราเวล ที่ถูกรถทัวร์เฉี่ยวชนช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนรถเสียหายทั้งคัน แต่เจ้าของบริษัทยังไม่จ่ายค่าเสียหายให้ตนเองและภรรยาที่กระดูกสันหลังเคลื่อน โดยบอกให้ไปฟ้องร้องเอาที่ศาลเอง
มาเบียดข้างหลังผมแล้วก็ไปชนกับเสาไฟฟ้าแล้วก็ที่เขาตกลงไปเหว
อืม
ครับ
รถเราเป็นไงบ้างครับ
รถเราก็พัง เยอะฮะ ครับก็ต้องตีเป็นซากไปอะครับ
มีใครเจ็บอะไรไหม
แฟนของผมก็เจ็บกระดูกสันหลังหักยุบครับ
แล้วหลังจากเกิดเรื่องทางบริษัทได้เข้ามาช่วยเหลือ
หลังจากเกิดเรื่องบริษัทไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราเลยครับเคยไปเจรจาที่โรงพักอยู่ก็เขาก็พูดว่าเอ่อตอนนี้ผมไม่มีอะไรนะอยากได้อะไรก็ไปฟ้องเอา
อืม
บริษัทก็ถูกสั่งยกเลิกใบอนุญาตไปแล้ว
ครับ แล้วเราต้องออกเองหมด
เราต้องออกเองหมดทุกอย่างฮะ ใช้สิทธิ์ของเราทุกอย่างเขาไม่เคยมาดูแลช่วยเหลืออะไรเราเลยหนี้ในส่วนของรถเนี่ยครับอืม
อืม
ครับ เป็นหนี้อยู่แสนกว่าบาทฮะแล้วก็เราก็ต้องไปจ่ายค่าภาษีรถคันแรกอีกนะครับต้องไปคืนรัฐบาลไม่งั้นประกันก็ไม่จ่ายให้เรา
ขณะเดียวกันทีมข่าวยังพบว่าอุบัติเหตุอีกหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นจากรถทัวร์ การดูแลรับผิดชอบหรือเยียวยาคนเจ็บกลับไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเหลียวแล จนผู้เสียหายต้องรวมตัวหาทางร้องเรียนกันตามมีตามเกิด
รถทัวร์ของบริษัทอินทาทัวร์นะครับ ซึ่งบริษัทอินทาทัวร์ตั้งแต่เกิดเหตุมาไม่เคย มาดูแลเยียวยาพวกผู้ประสบภัยทั้งหมด ส่งหนังสือไปแล้วสอบถามไปแล้วก็ไม่มีตอบรับมาครับ จึงมาขอเรียกร้องสิทธิกับทางบขส.เพื่อให้จัดการเกี่ยวกับกรณีของผู้ประสบภัยที่ได้ค่ารักษาพยาบาลเยียวยาและก็ ด้านประกอบอาชีพที่เสียรายได้ไปครับ
ครั้งหนึ่งมันก็แค่หลัก หลักร้อยพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่มาแลกกับผมผมอีกห้าปีผมก็เสีย เงินล้านผมหาได้แต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับลูกลูกเมียผมจะต้องกินอะไรแต่ก่อนกินไข่เดี๋ยวนี้ต้องกินเกลือ
ประเด็นสำคัญก็คือรถคันนี้ถูกสวมทะเบียน นะคะหลังจากมีการตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วนะคะบริษัทประกันเนี่ยปฏิเสธทุกกรณีว่าไม่จ่ายนะคะเพราะรถคันนี้ไม่ได้ทำประกันนะคะก็ปฏิเสธเลยว่าไม่ไม่เป็นเหตุที่จะต้องรับผิดนะคะหลังจากนี้เนี่ย ก็เลยคิดว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกำกับดูแลเนี่ยก็น่าจะต้องเข้ามาเยียวยาผู้บริโภคก่อน นะคะเพื่อให้บรรเทาความเสียหายเพราะตอนนี้เนี่ยต้องวิ่งเต้นกันทุกทุกวันนะคะเพื่อที่จะให้หาเงินมารักษาตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอยากเห็น นะคะของบทบาทของการรับผิดชอบของทางหน่วยงานที่กำกับและดูแลโดยตรงนะคะเราถือว่าเมื่อคุณนำรถที่มีการสวมทะเบียนซึ่งบริษัทรู้อยู่แล้วเนี่ยค่ะมาวิ่งเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นรถเถื่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องรับผิดกับผู้บริโภคก็คือคุณต้องรับผิดเองนะคะเพราะว่าการที่บริษัทประกันเขาจะปฏิเสธการจ่ายเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่คุณไปสวมทะเบียนรถแล้วไม่ได้เข้าเกณฑ์ในกติกาที่เขาทำเรื่องการยอมรับทำประกันเอาไว้
ทุกวันนี้ประเทศไทยติดอันดับต้นๆของประเทศที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมากที่สุดในโลก ทั้งรถยนต์ส่วนบุคคลและรถยนต์โดยสารสาธารณะ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่ภาครัฐหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงมาช่วยดูแลป้องกันกันอย่างจริงจัง ทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน